สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้แม่ก็ยุ่งทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ามาแม่ก็ไปรับคุณยายมานะคะ คุณยายก็นั่งรถตู้มาจากเพชรบุรีค่ะ ค่ะ ก็มาพักที่บ้านแม่นะคะ เพราะว่าคุณยายต้องมารับยานะคะ เดือนหนึ่งก็มารับครั้งหนึ่งก็ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพก็สิทธิ์บัตรทองค่ะ ค่ะพอท่านนอนพักผ่อนตื่นมาก็ดูนะคะ ก็นิสัยผู้สูงอายุก็หาพับหาทำอะไรนะคะไปนะคะ เสื้อผ้าแม่ท่านก็หาพับหาอะไรจัดให้ค่ะ แม่บอกไม่ต้องทำอาบน้ำแล้วก็นอนพักผ่อนนะคะ ค่ะ ก็พออาบน้ำแล้วก็ค่อยดูสดชื่นขึ้นมาหน่อยค่ะ ไข่ต้มแม่ไข่ต้มนอนเฝ้าคุณยายค่ะ
เตรียมซวบแม่แล้ว
ไข่ต้มคะ มานอนเฝ้าคุณยายเหรอคะ ก็แม่ไข่ต้มนะคะ เขาก็ตอนนี้ก็ รูปร่างเริ่มอวบอันแล้วนะคะ
ต้ม
เริ่มกลายเป็นเจ้าอ้วนแล้วนะคะ ค่ะ ไข่ต้มเขาจะเป็นแมวที่กินแต่อาหารเม็ดนะคะ แม่ก็โชคดีอย่างนะคะ เปียกไม่กินเลยค่ะ ไข่ต้มเลี้ยงง่ายไม่เปลืองเลยค่ะ ไม่เหมือนลูกๆเขานะคะ ลูกๆเขาทั้งเด็กไข่ทั้งหมดเนี่ย กินก็กินยากนะคะ ฟ้าด้านนอกเริ่มครึ้มมาแล้วนะคะ สงสัยว่าฝนจะตกนะคะ แล้วก็อากาศร้อนจัดด้วยนะคะ ไข่ต้มเธอจะไม่ลุกไปไหนเลยเหรอ เธอจะดูแต่ยายนะ เฝ้าแต่ยายนะ ให้ยายนอนพักผ่อนลูก รู้ไหมคะ ไข่ต้มเขามองคนแปลกหน้านะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ และแล้วฝนก็ลงนะคะ ค่ะ พอช่วงบ่ายแก่ๆฝนก็ตกลงมานะคะ ค่ะ แม่ก็ว่าแล้วอากาศร้อนจัดจริงๆเลยค่ะ พอคุณยายอยู่ข้างบนเด็กๆเขาก็นี่นะคะ มานอนอยู่ข้างล่างกัน ค่ะ ก็ยังเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเขาอยู่นะคะ ไข่ทองอุ้ย เราไปเล่นกับยายสิลูก ฮะ วันไม้ฝนมันตกอะลูก ค่ะ แล้วก็พี่ทองแท้ก็เนี่ยนะคะมานอน ค่ะ ตอนนี้อากาศด้านนอกฝนกำลังลงเลยนะคะ ดีที่ว่าแม่ไปรับคุณยายมาทันนะคะ ไม่งั้นโดนฝนแย่เลยค่ะ คุณยายก็พักผ่อนอยู่ข้างบนนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้แม่ก็จะไปรับยาให้กับคุณยายนะคะ คุณยายก็อายุตอนนี้ 74 ย่าง 75 ส่วนคุณตาก็ 77 นะคะ ค่ะ ค่ะส่วนเรื่องงานนะคะ แม่ได้ติดต่อไปที่ศูนย์ฝึกอาชีพกรุงเทพที่มีนบุรีแล้วนะคะ เขต 5 ตอนนี้เขาเปิดรับสมัครสอนวิชาชีพฟรีนะคะ เดี๋ยววันพฤหัสเนี่ยแม่นัดกับเขาไว้แล้ว แม่จะเข้าไปเขียนใบสมัครแล้วก็ไปสมัครเรียนนะคะ เขาจะเริ่มเรียนคอร์สใหม่เนี่ยเดือนหน้าตุลานะคะ ซึ่งแม่ตั้งใจว่าแม่อยากจะเรียน อย่างแรกเลยคือ นวดแผนไทยนะคะ คือเราสามารถที่จะทำงานที่บ้านได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แม่อยากเรียนคือเรียนตัดผม สระผมทำเล็บอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันก็จะเป็นอาชีพที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตค่ะ แม่ก็อยากจะ เป็นนะคะ แล้วก็มันจะเป็นอาชีพของเราในภายภาคหน้าค่ะ เพื่อไว้ดูแลอีกหลายๆชีวิตนะคะ เพราะว่าเราอายุมากแล้วเนี่ยไปรับจ้างเนี่ยมันคงหมดหวังแล้วค่ะงานประจำนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยค่ะ อย่างน้อยนะคะ ก็เรียนฟรีแล้วก็อย่างหนึ่งเราได้ใบประกาศจบมา แล้วก็สามารถที่จะไปต่อยอดมีทุนเมื่อไหร่เราก็สามารถเปิดร้านหรือทำอะไรได้นะคะค่ะ ก็ต่อสู้ดิ้นรนต่อไปค่ะ เพราะว่าเพื่ออีกหลายๆชีวิต เป็นกำลังใจให้บ้านเราด้วยนะคะ แม่ก็สู้ๆค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจค่ะ